Help me
บอกให้เราเปิดประตู
มีคน
เฮ้ย
อ่ะ
คอยช่วยแป๊บนึงอย่าเพิ่งเปิดอย่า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 เปิดมันบอกว่าเธอโกหกอย่าไปเชื่อเธอเด็ดขาดนะ
มันบอกให้เราเปิดประตูอ่ะ
เราเป็นคนดีช่วยไหมล่ะ
ไหนจริงเปล่า
ลุงเข้าไปช่วยคนเดียวดิลุง
คือ monster แต่คือ monster
ไอบาไอบีไอโบไอเบ ไอบาไอบีไอโบไอเบโบไอบา
เออ
Control
ไป
ที่ไหนวะเนี่ย
นี่อยู่ที่ไหนวะเนี่ย
ถามกูเหรอกูก็มาเพราะมึงนี่แหละ
<laughs>
ทำไมบรรยากาศมันดูอึมครึมจังเลยวะแต่แด่แด่แต่แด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 ่มีใครอยู่ไหม บอกใครเพื่อนมึง
เพื่อน
ไป นี่อะไรอ่ะ
เออก็ขอจบ
เฮ้ย
Chapter 2ไปแต่เพียงเท่านี้ครับผม
ยัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะน่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มีตัวเดินอยู่เห็นปะน่ะ
ค้นหาที่ชั้นบน
ค้นหาที่ชั้น
ห้ามเสียงดังนะห้ามเสียงดังนะมันเป็นบรรลักษ์ มันชูชี่ชูชี่
เฮ้ยบันไดขึ้นได้นะบันไดขึ้นได้
เออมันเดินมาเดินมามันเดินมา
ไหนขึ้นได้ เฮ้ยเชี่ยกูตกเชี่ยกูตก
คออย่างยาวเลย
ไปทางนั้นแล้วไปทางนั้นแล้ว
คอมันอย่างยาวเลย
มันอยู่ไหนอะ
มาอยู่ใต้ตีนเราเนี่ย
ไปสิ
เอออย่าดันกูดิเดี๋ยวกูตกอย่าดันกู อย่าดันกู
ไอ้ดันมึง
อย่าดันกู แล้วมันไม่ไปไหนเลย
เอา มันไปไหนทีนี้
มันไม่ไปไหนเลยไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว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 
ขออย่างยาวเลย
อ๋อแสดงไอ้พวกนี้หลบได้เนี่ยไอ้พวกใต้รูปอะไรที่แบบ
หาอะไรอะหากุญแจเหรอ ลุงเดี๋ยวมันมานะลุง
มาอยู่ข้างหลังเรา
ลุงขึ้น ลุงขึ้นก่อนไอ้บ้าเป็นไร
นี่เสียงคนน่ากลัวเลย
ที่มันปีนบันไดได้พี่
เอา
ปีนบันไดได้
โอเค
โอ้ยเอ
โอเคกูจะได้ไม่ปีนโอเค้
ย
นู่นนู่นนู่นทางนู้นเหมือนมีทางไปเนี่ย
เจเหรอ
ต้องหากุญแจอะไรก่อนไหมอะ
ข้างหลังข้างหลังปะ
เออมันปีนบันไดอยู่ปีนบันไดอยู่
ลุงตรงนี้ไปได้ลุงตรงนี้ไปได้
โอเคโอเคโอเค
ทุกคนทางนี้มาได้แต่ไปไหนไม่รู้
ทางไหนทางไหนทางไหน
ชั้นบนชั้นบนขึ้นจากตรงกลาง
ตรงกลางแล้วเลี้ยวซ้าย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พวกเขาบอกว่าสาวญี่ปุ่นเป็นสาวที่สนุกสนานของจักรพรรดิและขุนนาง อันนี้มันบ่อน้ำพุออนซันไหมเนี่ย
ออนเซน อ้าวมาทำไมวะนะ
เหมือนเป็นจุด checkpoint อารมณ์แบบอารมณ์มา
<laughs> อารมณ์มาพักหายใจเหรอ
พักตรงนี้
อ๋อแล้วกลับไปตื่นเต้นต่อ
ไปตื่นเต้นต่อใช่
อะ
กลับมาพักผ่อนต่อดีกว่ากลับมาพักผ่อนต่อดีกว่า
เออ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 
จับปูก็ตื่นเต้นเลยเว้ย
ลุงไปได้เหรอ
เดินลงมาแล้วมันเดินลงมาแล้ว
ตรงนั้นมีอะไรลุง
โอ้พักผ่อนเหมือนกันโอ้ยมีกุญแจนี่ไง เจอแล้ว
เฮ้ย เอากุญแจไปทำอะไรอ่ะ
มีโน้ตด้วย
ฉันเกลียดเธอเธอชอบมองดูฉันล้มเหลว
อ่า
เฮ้ยมันมีหนังสือด้วยเฮ้ยนี่ไง
รูปมันเนี่ยดูมีรูปมันด้วยเนี่ย
ภาพวาดมันคือภาพวาด
เอาแม่งเลย
เผาเลยเหรอใจร้ายจัง
โอเคได้กุญแจกันแล้วไป
จะไปไขที่ไหนอ่ะ
นั่นน่ะดิได้กุญแจมาแต่เราไม่รู้ประตูอะ ประตูนี้ป่ะประตูใหญ่ๆนี่ไหม
ประตูน่าจะอยู่ข้างล่างปะ
ตรงนี้ก็เหมือนประตูนะแต่มันเหมือนไม่มีที่ไขอ่ะ ที่ไขอยู่ข้างล่างปะวะ
น่าจะข้างล่างแหละถ้างั้นอะ เดี๋ยว
อยู่ตรงไอ้ตามไอ้เนี่ยปะไอ้รูปปั้นไอ้
มาแล้วมันมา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 
โอเคมันมีเป้าหมาย ที่ไม่ใช่เราสามคน
เดี๋ยวแล้วลงนะเฮ้ยยี่มัน
อ่า
ไอ้แล้วมันกลับมาแล้วมันกลับมา
มา มันมามันมามันมา
ผมนึกว่าไดโนเสาร์คอยาว
ลงมาแล้วเลี้ยวซ้าย
ผมว่านะ
จะมีห้องอยู่
ปล่อยให้มันลงไปก่อนไหมปล่อยมันลงไปก่อนดีกว่า
เออมากันวะ
เรามาอยู่ตรงนี้ดีกว่า
เราเป็นตัวล่อเป็นตัวล่อให้คนนั้นหา
เนี่ยผมเจอประตูแล้วเนี่ยลงมาเลี้ยวซ้ายเนี่ยมันจะมีประตูอยู่
ลงไปแล้วเลี้ยวซ้ายเหรอ
มันไปยังอ่ะให้มันไปก่อนไอ้แลม
มันอยู่ตรงบันไดมันอยู่ตรงบันไดมันอยู่ตรงบันไดพี่ก้องมันลงไปแล้วมันลงไปแล้ว
ไปไหนแล้ววะ
ลงไปด้านซ้ายนะ
มันอยู่กับไอ้มาร์คตอนนี้ไอ้มาร์คกำลังจะตายไอ้มาร์คกำลังจะตาย
ไอ้เหี้ย
โอ๊ย แล้วบอกซ้ายไง
อ่า
เชี่ยมันตามมาแล้วมันตามมา
เปิดประตูเลยลุง
โอเคเปิดประตูแล้ว
แล้วไอ้แลม
อ๋อนี่ไงเปิดเลยเปิดเลยเปิดเปิดเปิด
เปิดเลยเปิดเลยเปิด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 
บางทีคันนี้อาจเป็นบางสิ่งได้คืออะไรวะ
สิ่งได้ เปิดบางอ๋อมันอาจจะเปิดบางอย่างได้จะไม่เกิดขึ้นอีกครั้งฉันสัญญามันจะไม่เกิดขึ้นมันจะไม่เกิดขึ้นอีกครั้งฉันขอ
นี่ไงคันโยกคันโยก
นี่ไง
เออโยกละ
อ๋อผมว่าประตูข้างบนนะเปิดประตูข้างบนตรงกลางจำได้ปะขึ้นไปเลยใช่ใช่ใช่ขึ้นไปตรงกลางอ่ะ
ตูใหญ่หรือเปล่า
แต่ฝั่งตรงข้ามก็เหมือนมีประ
ไปนะโอ้ย เดี๋ยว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 
ใช่ฝั่งตรงข้ามมีผี
ไปนะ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 
คอน้องขยุกขยิกมากเลย
ไปละไปละไปละไปเปิดเปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูเปิด
มาแล้วรอกูด้วย รอกูด้วย มันตามมาได้ไหมอะ
เฮ้ยเราผ่านแล้วเว้
เย
โอ้ย
ย
้ไอ้วิ่งเหมือนเรา
คุณพูดเรื่องอะไรคุณทำอะไรพวกเขา
เฮ้ย
ดีเวอร์ข้าเป็นพวกเขา
ดีเวอร์ด้วยนะ เฮ้ย อะไร
มันเหมือนมันตาม
ผมจะตามมาปะ
ไอ้มันมีของงอกมาด้าน
โอ้ย
ไม่เห็น
หน้า
ไม่เห็นข้างหน้าเหรอ
มันแค่มาทักทาย
ประตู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 
กูว่าบึ้มหน้ากูแน่เลยไม่เอานะไม่เอานะ ไม่เอานะเอา
เฮ้ยตรงไหนวะเนี่ย
ประตูพักผ่อนหย่อนใจอีกไหมเนี่ย
เฮ้ยเกาะลอยฟ้า
ไอ้ปีนได้ปีนได้ตรงนี้ปีนได้
นี่มันไอ้ cutscene เมื่อกี้นี่ตรงเนี้ย <laughs> ทำไมยืนนิ่งกันหมดทุกคนเลยอะ
หมัดเลยเกมเวียน
มึงจะมามึงก็มากูจูบมึงตั้งนาน เอ
ดอก้มึงต้องเอาสักดอกให้ได้เกมเนี้ย
ย เปิดละกูไม่แคร์อะไรละ
ไปจบ chapter นี้พอก่อนนะปวดหัวแล้ว
เชิญพบกับเพื่อน
เพื่อนพบกับเพื่อน
ใครเพื่อนมึง
คืออะไรวะน่ะฟันอะไรวะน่ะเฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
เฮ้ย
อะไรอะ
นั่นไง
ซามูไร
ซามูไร
ทามูไรทามูไร โอ้ถือดาบมาเริ่มเร็ว
โคตรเท่
ออกจากห้องไม่เป็นเดี๋ยวไอ้โง่
เราต้องไปทางไหนวะ
ต้องจุกมัน เพื่อหาอะไรบางอย่าง จุกทีมจุก
มันเข้าห้องไปแล้ว
แล้วมันเข้าไปข้างในแล้วมันเข้าไปข้างในแล้ว
เราจะตามมันเข้าไปอย่างนั้นเหรอ
มันออกมาแล้ว
ยังไงเออเอามาแล้วมันออกมามันออกมา
ออกมาแล้ว
ออกมาแล้วแล้วทำไงอะ
จุกตัวกระแสทารา เตรียมตัว
เลี้ยวขวาโอเคไปลูก
ไปแล้ว โอ้ย
ไป
โอ้ย
ไอ้บ้าตายไอ้บ้าตาย
มันมา
มารู้แล้ววิ่งดิลูกวิ่ง วิ่งแล้ว
เฮ้ยมีรูอ๋อรูหลบมีรูหลบด้วยระหว่างวิ่งมาถ้าไม่ทันอ่ะ เปิดแล้วเปิดประตูแล้วเปิดประตูแล้วเร็วเร็วเร็ว
เปิดประตู เปิดได้ลูกปิดทำไมแล้ว
กูไหนวะ
ข้างหน้าเลย
เร็ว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 
ไปด้วยเราด้วยโอ้ยเหนื่อยโอ้ยเหนื่อยเหนื่อ
เร็ว เร็วเร็ว
ย
ไอ้บ้าหลบลูกไอ้บ้าหลบลูก
เออมันมีรูหลบมันมีรูหลบอยู่ไอ้บัส
ไอ้บ้าหลบลูก
เออเออเออ
ประตูเพื่อตอกย้ำคำสัญญา
แต่เสียงข้างหน้ามันก็เหมือนมีเสียงลากอีกนะ
เว้ยอะไรอ่ะขาวๆประตูขาวๆน่ะ
คืออะไรวะ
ดูเหมือนจะต้องการรออะไรสักอย่าง
กุญแจเหรอ
เหมือนหากุญแจปะ
คืออะไรอ่ะเราต้องไปประตูไหนวะเนี่ย
ไอ้มาร์คเจอประตูเราไปเขาข่าวไหมอะ
ตูดอกซากุระโซนพักผ่อนหย่อนใจ
อ๋อมีไว้ให้ถาม เราต้องไปทางนี้สินะแต่มันมีเสียงตึงตั้งนะ
ฉากเกาะลอยฟ้า
ตัวมันมีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เราต้องไปหาวิญญาณแล้วแหละ
หาวิญญาณ
น่าจะเราต้องมาทางนี้แล้วแหละนั่นไงมันมีไฟ
ผมขอเสียสละวิญญาณได้ไหมครับผม
นี่ไงมาเอาแค่นี้เองเนี่ย
ยานผีเสื้อนี่ไงตำนะมีให้อ่าน
ขอเสียสละตัวเองเป็นวิญญาณได้ไหมครับ
อ๋อ
ชีสครีสถานที่นี้ไม่ใช่ความจริงเธอสร้างมันขึ้นมา
สปิริตว่ะ เจสัน
It's not real
ใครคือเจสัน
Spirit of Butterfly
ใครคือเจสัน
ผีเสื้อวิญญาณของผีเสื้อนั่นเอง
เอาละ
เฮ้ย
ใส่แล้วเหรอจะไม่จึ้งหน้ากูอีกใช่ไหม
ไม่จึงไม่จึงไม่จึง
เฮียไม่จึงไม่จึงไม่จึงหน้าไม่จึงหน้าแต่มาเป็นแขนเลยไอเวน
โอ้ รอบนี้อะไรกันรอบนี้อะไรกันโอ้โหหลายประตูซะเหลือเกิน
อ้าวเฮียเปิดได้เฉยเลยตรงกลาง
เปิดได้หมดอะผมว่า
ขอบคอป่ะขอบคอป่ะ
โอ้โหมืดตึ๊ด
พักผ่อนหย่อนใจอีกวะเนี่ย
มืดตึ๊ด
ไปสักทางก่อน
มืดตึ๊ดอย่างนี้ไม่น่าพักผ่อนนะ
ทางไหมขวาไหม
อ้าว
ทางที่มืดๆดีนะ
โอ้โห
ใช่แน่ๆเลยกูว่ามืดๆอย่างนี้
ได้อยู่ได้ไปได้อยู่ไปได้อยู่
มีประตูใหม่ด้วย
โอ้โหยังมีประตูต่อไปกัน
โอ้โหห้องอะไรวะเนี่ย เฮ้ยใส่มือใส่มือเฮ้ย
อะไร
มันหาย
อะไร
อะไร
ไปแล้ว
อะไร
อะไร
เป็นผู้หญิงใส่ชุดดำผู้หญิงใส่ชุดดำนะเมื่อกี้เนี่ย
เห็นแล้วเห็นหันไปเห็นตาอยู่แล้วมันก็หายไป
กลับไหมไม่มีอะไรแล้วอาจจะเป็น Easter egg เฉยๆ
ฝั่งนู้นน่ะ
ทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์มีข้อความอะไรไม่รู้อยู่บนโต๊ะเนี่ย
ขอพักหายใจกับตัวหนังสือก่อนนะ
เฮ้ยนี่ไงมีประตูสีฟ้าเนี่ย
นายได้อ่านจดหมายฉบับนี้แล้วนั่นก็หมายความว่ามันอาจจะสายเกินไปแล้ว
แย่หน่อยนะที่ฉันไม่อ่านเพราะว่าฉันอ่านไม่ออก
มันตึงตึงว่ะประตูเนี้ย
นี่ต้องหาอะไรวะ
หา blue spirit วิญญาณสีฟ้า
อ๋อนี่ไงบูสปิน
ต้องไป
อ๋อหาในไหนอะหาในนี้เหรอ
น่าจะต้องไปอีกประตูหนึ่งวะ
ในห้องตรงกลางอะไรเออห้องตรงกลางนั่นน่ะ
วิญญาณสีฟ้าแล้วทำไมวิญญาณเขาเป็นผีเสื้อด้วยวะจะไม่มาบึ้มหน้ากูอีกใช่ไหม
ไอ้นี่ไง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  Help me
บอกให้เราเปิดประตู
มีคน
เฮ้ย
ว่ะ
คอยช่วยแป๊บนึงอย่าเพิ่งเปิดอย่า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 เปิด
มันบอกให้เราเปิดประตูว่ะ
มันบอกว่าเธอโกหกอย่าไปเชื่อเธอเด็ดขาดนะ
เธอคือ monster อย่า
ช่วยไหมล่ะ เราเป็นคนดีช่วยไหมล่ะ
ไหนจริงเปล่า
ลุงเข้าไปช่วยคนเดียวดิลุง
เธอคือ monster เธอคือ monster
สัตว์ไอ้
บอกแล้วว่าอย่าเปิด
แล้ว
แตกไปหนึ่งแตกไปหนึ่ง
มันหลอกมึงก็ไม่หลอกไอ้คนที่เข้าไปมึงมาหลอกกูด้วยทำไม
เดี๋ยวแล้วกูต้องไปไหนวะเนี่ย
แตกไปหนึ่งศพ ตอน
เขาก็บอกอยู่ว่าอย่าเปิด หน้าตีให้ตายจริงเลยคนนี้เนี่ย
เราอย่าไปเชื่อสิ่งที่เราไม่เห็นเองสิแม่งเอ้ยจึงหน้ากูไอเวน
เปิดแล้วนะ อุ้ยเหี้ยตกใจ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยไม่ได้ต่างกันเมื่อกี้เลย
Baby, cause you baby, cause you baby crazy, crazy, why you leave me? โอ้ก็ทำให้เธอมาทำแบบนี้.